เราไม่มีเงื่อนไขนี้ในใบอนุญาตประกอบกิจการอยู่แล้วเหรอครับ ทางกสทช.ได้กำชับกับผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์อย่างชัดเจนว่าหากมีภัยพิบัติเกิดขึ้นให้แจ้งเตือนกับประชาชนตามประกาศกสทช.อย่างชัดเจน ทำไมเราไม่สามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ได้กับผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ยิ่งถ้าเกิดว่ากสทช.แจ้งว่าขาดงบประมาณเนี่ยเรายิ่งต้องใช้หลักการเรียนนี้ให้ผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ดำเนินการเลยหรือเปล่า ผมผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่มีคำว่า cell broadcast เลยแม้แต่คำเดียว ซึ่งมันขัดกับคำชี้แจงของกสทช.อย่างชัดเจน ผมอยากให้ทุกคนมองระบบนี้ให้มันกว้างขึ้น เพราะหากเราพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันไม่ได้แจ้งเตือนจากภัยธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ มันยังแจ้งเตือนภัยจากมนุษย์ได้ด้วย ภัยจากมนุษย์มีอะไรบ้าง เหตุการณ์กราดยิง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วในรัศมี10 กิโลเมตรเนี่ย เราจะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้กี่ชีวิต แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วหรือเปล่า มาเอาใกล้ตัวอีกนิดนึง เหตุการณ์เด็กหายหรือว่าพลัดหลงจากผู้ปกครอง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนประชาชนในรัศมีใกล้ๆ ให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยตามหาได้มันจะดีไหมครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมธัญธร ธนินวัฒนาธรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพเขต30ในเขตบางแคและเขตภาษีเจริญจากพรรคก้าวไกลครับในวันนี้นะครับผมขออนุญาตอภิปรายรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานของกสทช.ประจำปี 2565 นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับพาดหัวข่าวนะครับขอบคุณ ฐานเศรษฐกิจนะครับในปีที่ผ่านมาครับอลังการงานสร้างอาคารกสทช.แห่งใหม่นะครับเป็นคอมเพล็กซ์ที่ตั้งใจว่าจะเสร็จในปี 2566 นี้นะครับแต่ณวันนี้ครับท่านประธานครับเรากำลังเข้าสู่เดือน 9 ในวันพรุ่งนี้แล้วครับความคืบหน้าของโครงการยังไม่มีแนวโน้มว่าจะแล้วเสร็จแต่อย่างใดนะครับที่ดินจำนวน 27 ไร่นะครับริมถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีครับตั้งอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงศูนย์ราชการนนทบุรี ซึ่งก็ชวนตั้งคำถามนะครับว่าเมื่อโครงการนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับท่านมีแผนอย่างไรกับสำนักงานปัจจุบันซึ่งตั้งอยู่ในซอย 8 ถนนพหลโยธินในเขตพญาไทนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ มูลค่าโครงการของโครงการนี้นะครับ 2,743 ล้านบาทนะครับ ซึ่งตั้งงบในปี 66 ไป 270 ล้านบาทคงเหลือผูกพันในปี 2567 อยู่เพียง 150 ล้านบาทเท่านั้นนะครับเหลือแค่ 150 ล้านจาก 2,700 ล้านนะครับซึ่งโครงการก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ในสไลด์ถัดไปนะครับเมื่อเราดูรายละเอียดงบงานก่อสร้างและงานออกแบบนะครับ43 ล้านบาทนะครับ และส่วนของงานจ้างควบคุมงานนะครับ97 ล้านบาทซึ่งตั้งงบประมาณในปี 66 ไปแล้ว 11 ล้านนะครับเป็นงวดสุดท้ายนะครับรวมถึงงานออกแบบเพิ่มเติม 3 ล้านบาทซึ่งได้เบิกไปเรียบร้อยเมื่อปี 2564 นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับเป็นภาพณเดือนมีนาคม 2566 นะครับซึ่งเป็นปีที่เดิมเรากำหนดให้ สถานที่แห่งนี้นะครับที่ทำการกสทช.แห่งใหม่สร้างเสร็จในปีนี้นะครับด้านหน้าโครงการนั้นได้มีการปิดทับวันสิ้นสุดของโครงการไปเรียบร้อยแล้วนะครับจึงอยากสอบถามท่านผู้ชี้แจงผ่านทางท่านประธานนะครับว่าจะมีแนวโน้มเปิดใช้โครงการนี้อย่างเต็มรูปแบบได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งผมคาดว่าท่านเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในกสทช.เองนะครับซึ่งต้องย้ายมาทำงานที่นี่ซึ่งค่อนข้างไกลจากที่เดิมก็คงอยากจะทราบประเด็นนี้นะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรผ่านไปมาในบริเวณที่ก่อสร้างอยู่นะครับ เมื่อเรามาดูราคากลาง การจ้างงานนะครับในวงเงิน100ล้านบาทนะครับเราจะเห็นว่าเป็นค่าจ้างควบคุมงาน 79.29 ล้านบาทนะครับดังที่ไฮไลท์อยู่เป็นสีเหลืองเอาไว้นะครับซึ่งจุดนี้นะครับผมขอตั้งข้อสังเกตนะครับในสไลด์ถัดไป ในการประกาศผู้ชนะการเสนอราคางานก่อสร้างควบคุมงานนะครับเรามีการคำนวณราคากลางนะครับณวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 62 ครับ1เดือนถัดมาครับประกาศงบประมาณและโครงการ 11 มีนา 62 ครับและอีก1เดือนถัดมาครับวันที่ 11 เช่นกันเลยครับระยะเวลาห่างกัน1เดือนพอดีครับ 11 เมษายน 2562 นะครับก็เป็นเวลาที่ห่างกัน1เดือนพอดีในวันที่ 11 เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นระเบียบของกสทช.เองนะครับในการจัดซื้อจัดจ้างก็เป็นได้นะครับ ในหน้าถัดไปนะครับ คุณสมบัติด้านผลงานของผู้เสนอราคาจ้างก่อสร้างอาคารกสทช.ในข้อ 5.2 นะครับมีกำหนดไว้ว่าโดยเป็นคู่สัญญาโดยตรงกับส่วนราชการหน่วยงานตามกฎหมายด้วยระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นหน่วยงานอื่นซึ่งมีกฎหมายบัญญัติในฐานะเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจหรือที่ขีดเส้นใต้นะครับหรือหน่วยงานเอกชนที่สำนักงานกสทช.เชื่อถือและสามารถตรวจสอบผลงานได้จริงนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็ต้องตั้งข้อสังเกตอีกนะครับว่าเราเอาเกณฑ์อะไรเป็นตัวชี้วัดนะครับรวมถึงจะมี ผู้รับเหมาหน้าใหม่นะครับเข้ามารับงานกสทช.ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ สไลด์ถัดไปครับ เมื่อเราเชื่อมโยงเกี่ยวกับผู้รับงานนะครับการประกวดราคาเราขอเชื่อมโยงมาที่สื่อนะครับในด้านของการทำสื่อนะครับประกวดจ้างผลิตสื่อองค์ความรู้เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคสื่อนะครับในข้อ บอกไว้ว่าต้องมีผลงานการผลิตสื่อประเภทเดียวกันกับงานที่จ้างโดยมีมูลค่าไม่น้อยกว่า 350,000 บาทนะครับดูเป็นวงเงินที่อาจจะเยอะสักเล็กน้อยสำหรับผู้ผลิตสื่อรายเล็กนะครับแต่นั่นยังไม่เท่ากับการประกวดจ้างผลิตสื่อออนไลน์ให้ความรู้ปัญหาหลอกลวงทางอาชญากรรมเทคโนโลยีซึ่งกำลังเป็นประเด็นในปัจจุบันนะครับมีพี่น้องประชาชนโดนหลอกเป็นจำนวนมากนะครับ ท่านได้กำหนดไว้ในการประกวดราคาครับข้อ 11 ว่าผู้ยื่นข้อเสนอต้องมีผลงานประเภทผลิตสื่อและเผยแพร่สื่อออนไลน์โดยมีวงเงินมูลค่าวงเงินไม่น้อยกว่า 2,200,000 บาทครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นวงเงินที่ค่อนข้างมากเช่นเดียวกันก็ขอตั้งคำถามว่าอยากให้กสทช.มีการสนับสนุนสื่อรายเล็กให้เข้ามาผลิตผลงานสื่อมากกว่านี้นะครับ ในสไลด์สุดท้ายนะครับผมขอยกตัวอย่างจากของกสทช.นะครับเป็น YouTube นะครับใน channel นี้นะครับท่านมีการอัปโหลดผลงานนะครับให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะครับโดยขอชื่นชมครับท่านมีการนำอินฟลูเอนเซอร์และมี การอัปโหลดทำเป็น episode นะครับเป็นตอนๆก็ทำให้ยอดผู้ติดตามก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับอยู่ที่หลักหมื่นเลยโดยท่านอัปโหลดจำนวนประมาณสัปดาห์ละ1คลิปนะครับซึ่งจุดนี้นะครับก็ขอเสนอกสทช.ผ่านทางท่านประธานไปครับน่าจะเป็นข้อดีนะครับหากท่านได้นำผู้ผลิตสื่อรายเล็กมาอยู่ในกระบวนการผลิตได้มากขึ้นทำให้สามารถอัปโหลดผลงานต่างๆเข้าสู่วงการให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้ศึกษาหาความรู้จากการป้องกันตัวเองจากการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้มากขึ้นครับขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมภัทรพงษ์ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอหางดงและสันปะตองครับ วันนี้ผมขออภิปรายสอบถามทางกสทช.2 ประเด็นด้วยกันนะครับโดยประเด็นแรกผมขอสอบถามความคืบหน้าในการดำเนินการการแจ้งเตือนภัยพิบัติด้วยระบบ Cell Broadcast ระบบ Cell Broadcast คืออะไรครับระบบ Cell Broadcast คือระบบการส่งข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องในเวลาเดียวกันโดยสามารถส่งเจาะจงเฉพาะพื้นที่ได้โดยอิงจากตำแหน่งเสาสัญญาณโทรศัพท์ ยกตัวอย่างเช่น หากมีการคำนวณจากระดับน้ำและปริมาณน้ำฝนแล้วว่าจะมีน้ำท่วมในอำเภอสันปะตองเราก็สามารถส่ง SMS แจ้งเตือนเฉพาะพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบและพื้นที่ใกล้เคียงได้ ทีนี้มาในวันที่ 10 ตุลาคม พ.ศ. 2565 ครับ อ้างอิงจากสำนักข่าวหลายสำนักนะครับรองเลขาธิการกสทช.ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณสุทธิศักดิ์ตันตะโยธินได้มีการชี้แจงกับสำนักข่าวว่า ระบบ Cell Broadcast เนี่ยอยู่ในระหว่างการดำเนินการแต่ว่าติดขัดอยู่2ประเด็น ประเด็นแรกคือการขาดงบประมาณ มาถึงคำถามแรกนะครับ ประเทศเราไม่มีงบประมาณที่จะส่ง SMS แจ้งเตือนประชาชนที่น้ำกำลังจะท่วมบ้านเลยเหรอครับ มาประเด็นที่2นะครับ ทางเลขาธิการกสทช.ชี้แจงว่าผู้ประกอบกิจการบางรายไม่สามารถอัปเกรดฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ เพื่อที่จะรองรับระบบตรงนี้ได้ มาถึงประเด็นคำถามที่2เราไม่มีเงื่อนไขนี้ในใบอนุญาตประกอบกิจการอยู่แล้วเหรอครับ ทางกสทช.ได้กำชับกับผู้ประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์อย่างชัดเจนว่าหากมีภัยพิบัติเกิดขึ้นให้แจ้งเตือนกับประชาชนตามประกาศกสทช.อย่างชัดเจน ทำไมเราไม่สามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ได้กับผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ยิ่งถ้าเกิดว่ากสทช.แจ้งว่าขาดงบประมาณเนี่ยเรายิ่งต้องใช้หลักการเรียนนี้ให้ผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ดำเนินการเลยหรือเปล่า ต่อนะครับว่าทางกสทช.ชี้แจงต่อว่า ระบบ Cell Broadcast เนี่ยจะพัฒนาเป็น2เฟส เฟสแรก คือการส่ง SMS ทั่วไป ที่จะแล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2565 แต่ในต้นปีที่ผ่านมาครับช่วงเมษายนของจังหวัดเชียงใหม่ค่า PM 2.5 AQI พุ่งสูงกว่า300หรือ400แทบจะทุกวัน พวกเราชาวเชียงใหม่ก็ไม่เคยได้รับ SMS แจ้งเตือนเลยแม้แต่ฉบับเดียว มาในเฟสที่2ต่อครับกสทช.แจ้งว่าระบบ Cell Broadcast เนี่ยจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีหน้า สิ้นปีหน้าของปีที่แล้ว ก็คือสิ้นปีนี้ คำถามที่3นะครับเหลือเวลาอีกแค่4เดือน นั่นหมายความว่าประเทศไทยของเราจะได้รับระบบ Cell Broadcast แจ้งเตือนภัยพิบัติเฉพาะกลุ่มพื้นที่แล้วใช่หรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ผมขอทราบเหตุผลและแนวทางที่ทางกสทช.อยากให้สภาแห่งนี้ช่วยเหลือ เพราะนี่คือระบบพื้นฐานที่ประชาชนควรจะได้รับ ผมผิดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่มีคำว่า Cell Broadcast เลยแม้แต่คำเดียว ซึ่งมันขัด กับคำชี้แจงของกสทช.อย่างชัดเจน ผมอยากให้ทุกคนมองระบบนี้ให้มันกว้างขึ้น เพราะหากเราพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันไม่ได้แจ้งเตือนจากภัยธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ มันยังแจ้งเตือนภัยจากมนุษย์ได้ด้วย ภัยจากมนุษย์มีอะไรบ้าง เหตุการณ์กราดยิง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วในรัศมี10 กิโลเมตรเนี่ย เราจะสามารถช่วยชีวิตผู้คนได้กี่ชีวิต แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วหรือเปล่า มาเอาใกล้ตัวอีกนิดนึง เหตุการณ์เด็กหายหรือว่าพลัดหลงจากผู้ปกครอง ถ้าเรามีระบบแจ้งเตือนประชาชนในรัศมีใกล้ๆให้ประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยตามหาได้มันจะดีไหมครับ ท่านประธานครับประชาชนชาวไทยได้รับ SMS หลอกลวงจากแก๊งต้มตุ๋นแทบทุกวัน แต่พวกเรากลับไม่เคยได้รับ SMS แจ้งเตือนภัยพิบัติจากภาครัฐเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมในฐานะผู้ที่ลงพื้นที่เห็นปัญหามาหลายปี และมายืนในวันนี้ในฐานะผู้แทนราษฎร การที่ต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ลำบากมากเตรียมตัวเก็บของไม่ทัน บางคนหลับๆอยู่ตื่นมาน้ำเต็มบ้าน บางคนก็โดนไฟดูดก็มี เพราะฉะนั้นครับต่างประเทศเขามีระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติแบบนี้กันมานานแล้ว ทำไมประเทศเราถึงยังทำไม่ได้ ผมก็ขอฝากถามทางกสทช.ไปนะครับ ประเด็นที่2ครับเป็นประเด็นการจัดการสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า ตรงนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดมากนักนะครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกได้ลงรายละเอียดไปค่อนข้างเยอะ ผมขอยกตัวอย่างกรณีการร้องเรียนผ่าน LINE Official ของกสทช. NBTC 12201 ผมได้ยื่นร้องเรียนไปเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับกับเรื่องของสายเคเบิลสายอินเทอร์เน็ตสายโทรศัพท์ที่มันรกรุงรังเนี่ย ข้อมูลครบถ้วนครับชื่อสกุล หมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์ภาพแล้วก็พิกัดของจุดเกิดเหตุ และจุดเกิดเหตุนั้นเนี่ยมันผิดต่อหลักเกณฑ์ของการไฟฟ้าอย่างชัดเจน ผ่านมาแล้ว3เดือนก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆแจ้งไปกี่ครั้งตอบกลับมาเหมือนเดิมครับอยู่ในระหว่างดำเนินงาน ผมขอเข้าคำถามเลยนะครับ ผมขอทราบอัตราความสำเร็จและระยะเวลาเฉลี่ยในการดำเนินการแก้ไขข้อร้องเรียน โดย2คำถามนี้ผมขอแบ่งเป็น2คำตอบในส่วนที่1จะเป็นในพื้นที่เฉพาะกรุงเทพมหานครและในส่วนที่2จะเป็นพื้นที่ต่างจังหวัด ผมขอเป็น2คำตอบเพราะผมเชื่อว่ามันมีนัยยะสำคัญอย่างแน่นอน เพราะในแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารกสทช.ปี 2565 เนี่ย แผนของกทม.เนี่ยมันเป็น1ใน3ของทั้งหมดในทั่วประเทศ ทีนี้พอเราพูดถึงแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารกสทช.ปี 2565 เรามาดูพื้นที่ตัวอย่างกันผมขอยกตัวอย่างอำเภอหางดงและสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในแผนนี้เนี่ยจะมีอยู่2โครงการด้วยกัน โครงการแรกครับผมจะเริ่มต้นจากสถานีไฟฟ้าอำเภอสันปะตองไปยังโรงเรียนสันปะตองสุวรรณราช โอเคตรงนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าผ่านผังเมืองชุมชนความหนาแน่นค่อนข้างสูงตลาดสด โรงเรียนร้านค้าจำนวนมาก แต่อีกโครงการหนึ่งครับท่านประธาน เริ่มต้นจากคลองชลประทาน1ซ้าย23ซ้ายไปจนถึงสถานีไฟฟ้าสันปะตอง ระยะทางเลียบถนนทางหลวง108 2.23 กิโลเมตร ตรงนี้ถ้าเรามาดูในผังเมืองเนี่ย มันเป็นผังเมืองประเภทอนุรักษ์ชนบทและพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งแน่นอนครับปัญหาสายสื่อสารไม่ใช่ปัญหาหลักในพื้นที่นี้เลย ผมจึงอยากถามว่าทางกสทช.ใช้หลักเกณฑ์อะไรในการตัดสินใจเลือกโครงการเข้าไปในแผนนี้ เพราะหากเรากลับทิศนะครับท่านประธาน 2.23 กิโลเมตรไปอีกทิศหนึ่ง ผังเมืองตรงนี้จะเป็นพื้นที่สีแดงความหนาแน่นสูง โรงเรียนกว่า4โรงบ้านจัดสรรเยอะมาก ตลาดสดขนาดใหญ่ขนาดกลางเต็มไปหมด ทำไมเราไม่ถึงเลือกพื้นที่ตรงนี้ล่ะ ตอนแรกเนี่ยผมกังวลเลยครับว่าการเลือกพื้นที่แบบนี้เนี่ย จะทำให้ เพื่อที่จะมีตัวเลขผลงานที่มันดูดี แต่ทีนี้เรามาเปิดรายงานเล่มนี้กันต่อ รายงานเล่มนี้เนี่ยเขียนชัดเจนครับว่าผลการจัดระเบียบของสายสื่อสารกสทช.เนี่ยในพื้นที่ต่างจังหวัดทั้งหมดในแผนนะครับ 1,510 กิโลเมตรแต่ทำได้จริงเพียง57 กิโลเมตรไม่ถึง 4% มันเกิดอะไรขึ้นกับกสทช.ครับกสทช.จะทำแผนการจัดระเบียบสายสื่อสารไปทำไม หากการดำเนินการจริงนั้นทำไม่ได้เลย วันนี้ผมจึงขอฝากคำถามกสทช.นะครับไป3หัวข้อด้วยกัน 1 ก็คือความคืบหน้าของระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติในระบบ Cell Broadcast 2 อัตราความสำเร็จและระยะเวลาเฉลี่ยในการแก้ไขเรื่องร้องเรียนของกสทช.โดยแบ่งคำตอบเป็น2พื้นที่ ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดและ3ครับหลักเกณฑ์ในการเลือกพื้นที่เข้าแผนจัดระเบียบสายสื่อสารและแนวทางในการแก้ไขผลการจัดระเบียบสายสื่อสารที่ล้มเหลวในปี 2565 ขอบคุณท่านประธาน
ขอบคุณครับ